มีอาการแบบนี้บ้างไหม ปวดในข้อ ปวดในหัวเข่า แขนขาไม่มีแรง กล้ามเนื้อกระตุก ร้อนวูบวูบวาบวาบ ชามือชาเท้า ต้องทานยาแก้ปวดเป็นประจำ ให้ทานยาสมุนไพรตราโคเทียมเกวียน แก้อาการปวดได้ดี มีอย.รับรองและใช้กันทั่วประเทศ อย่าลืมนะครับ สนใจสั่งซื้อผลิตภัณฑ์ ศูนย์ แปด สี่ ห้า หนึ่ง ศูนย์ ห้า ห้า เก้า เก้า ย้ำ ศูนย์ แปด สี่ ห้า หนึ่ง ศูนย์ ห้า ห้า เก้า เก้า
อ่าคุณยายชื่ออะไรครับ
คือโบราณอินนองยายโบราณอินนองดี
ยายบัวลัน
นามสกุลจ้ะ
อินหนองดีเป็นคนบ้านใดครับ
บ้านอุ้มกง
อ๋อ
อุ้มกงเนี้ยตำบลท่าโพน
ไอ ตำบลท่าพลอำเภอ
อำเภอเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์จ้ะ
อำเภอเมือง เพชรบูรณ์เนาะ
จ้ะ
อ่าคุณยายบอกว่าปวดแขนนี่ปวดตรงไหน
ปวดปวดข้อศอกเนี้ยปวดที่ข้อศอก
อ่ามันปวดมากแค่ไหนครับ
ปวดมากเลยตอนกลางคืนนอนไม่ได้เลยเนี่ยมันจะเหมือน เรานิ้วนี่ก็ล็อก นิ้วนี่ก็ล็อกพร้อมเนี่ยนิ้วชี้เนี่ย
นิ้วก็ล็อก มันคือกำไม่ได้
กำไม่ได้
อ๋อ
แต่นี่กำได้แล้วเนี่ย
ตอนนี้กำได้แล้วคุณยายที่บอกว่าปวดนี่ปวดมานานแค่ไหนมาหลายปียัง
ปวดได้ในเรา สองสามเดือนนี้เนี่ยตั้งแต่
ปวดมา
จ้ะ
สองสามเดือน
จ้ะ มันก็จะเพิ่งเริ่มเป็นก็ว่างเนี่ย
อ๋อ เพิ่งเริ่มเป็นได้ไปหาหมอไหม
จ้ะ บ่ได้ไปอ่ะก็ใส่แต่ยา นวดเส้นยาไม่อย่างคณะยาสมุนไพรนะนวด แล้วก็บ่หายแต่พอไปกินยาตัวนี้เบา
อ๋อไปซื้อยาสมุนไพรมา
หาย ยายัง
มานวด
ยายังนวดที่ว่ายังเป็นขวดนะขวดละยี่สิบสามสิบบาทนะมานวด
อ๋อ เป็นยาสมุนไพรแต่ไม่หาย ครับทีนี้อาการปวดของคุณยายเนี่ยมันจู่ๆแล้วปวดขึ้นมาหรือว่าค่อยๆเป็น
มันก็ค่อยๆเป็นนะมันมึนพร้อมมึนมึนซา
อืม อืม ค่อยๆเป็น
จ้ะ
พอเป็นมากสุดปุ๊บเนี่ยอาการหนักสุดนี่คือยังไง
ปวดเลยนอนกลางคืนไม่ได้เลยปวดบางทีได้ลุกขึ้นมา นั่งอยู่สักคน ได้นั่งอยู่มาคั้นเอาทานเอายานวดแล้วมันก็พอทุเราจะบ่หาย
อ๋อ แต่ว่าจนถึงนอนไม่หลับเลย
ยังนอนบ่หลับเลย
เรียกว่ากลางคืนเนี่ยตั้งแต่สองทุ่มไป
ตั้งแต่ในเราเที่ยงคืนนะอากาศเย็นๆนะมันจะปวด
อ๋อจะปวดตอน
ปวดมากเลย
ปวดตอนเที่ยงคืน
แต่แต่ตอนกลางเว้นนี่ก็มาขายของในเฮียก็ ปวด ปวดมุบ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 คือกับจนว่าหลังเที่ยเฮ้เว้ากับแม่ดองเว้ากับมันเนี่ยเป็นมะเร็งในข้อถึงมาว่าจ๋าว่าจะไปตรวจอยู่นะ
อืม ครับ อ๋อ
ยันเป็นยันเป็นมะเร็งในข้อ
ปวดมันทรมานมาก
จ้ายายก็เลย ได้ยินวิทยุคนเว้าแดงคนเว้ากันแดงก็เลยมาซื้อยาตัวนี้
อืมก็ก็เลยไปซื้อยาของ
จ้ะ
โคเทียมเกวียนตอนแรกซื้อมาเนี่ยเชื่อว่ามันจะหายไหม
จ้ะ ก็ไม่รู้ว่าหายเนาะก็กินไปได้สองสามวันมันก็จะเบาขึ้น
อ๋อ
เบาวะ ก็เลยว่าแนะนำแนะนำให้แม่ดองเห็นแม่ดองย่างบ่ได้บ่ก็แนะนำให้แม่ดอง
ครับ
บอกให้ไม่ดองฟังไม่ก็เลยไม่ดองบอกซื้อไปให้ขวดนึง
อืม
อ่าขวดนึงก็ไปให้แม่ขวดนึง ซื้อวันนั้นสองขวด
อืม ครับครับตอนที่มันปวดเนี่ยมันปวดแล้วมันมีแรงไหมแขนมันมีแรงไหมตอนมันปวด
มันมีมีแรงอยู่แต่มันปวดอืมมีแรง
ปวดอยู่ในกระดูกในข้อข้อข้อศอกเนี่ยเนาะ
เนี่ยจ้ะ
ในข้อศอกแล้วก็มือก็กำไม่ค่อยได้
เนี่ยเออนี่กำได้แล้วเนี่ย
กำไม่มีแรงกำ
โล
ไม่มีแรงกำ
มันจะอยู่อย่างนี้
อืมอืมอืม
กำ
แล้วทีนี้พอกินยากระสายเส้นเนี่ยเริ่มรู้ผลว่ามันดีขึ้นอีก
<laughs> ดีขึ้น
หมดขวดหรือว่าครึ่งขวดหรือประมาณไหน
ในราวครึ่งขวด
ครึ่งขวดนี่แตกต่างเลย
จ้ะ จ้ะ
แต่ว่ายาที่เอามานวดนี่นวดไป
มันหายนวดมาเป็นปีแล้วอย่า
อ๋อแสดงว่าคุณยายเริ่มปวดมาเป็นปีแล้วแต่ว่า
จะอันปวดนิดๆน้อยๆนะเป็นปี
แต่ว่าเริ่มมาหนัก
แต่ปวดมากๆนี่สามเดือนสี่เดือนก็นี่
สามเดือนปวดจนอยากร้องไห้เลย
จ้ะ
โอ
ตอนกลางคืน้ได้ลุกนั่งยายก็นอนผู้เดียวเนาะ เออได้ลุกนั่งอย่างเงี้ยโอ้
อืม แล้วลูกลูกหลานไปไหนหมดอ่ะ
จะเป็น ออกเรียนไปเขาไปทำงานกรุงเทพ
อ๋ออยู่คนเดียวก็นั่งนวดกลางคืนกลางคืนนั่งนวดอยู่คนเดียว
ยายอยู่บ้าน นั่งนวดเพราะว่าเพราะก็พอทุเลา ก็บ่บ่หายบ่อย่างพอว่านอนได้ไป
อืม อืม ครับครับ
จ้ะ
อ่าแล้วที่นี่มาใช้ยาประมาณครึ่งขวดเนาะ
ดีแล้ว ครึ่งขวด
เห็นผลตอนนี้หมดไปกี่ขวดแล้วครับ
ขวดเดียวยังไม่หมดเลยยายอะ
โอ้ดีขนาดนั้นเลย
อืม ตอนนี้ก็จะกิน
อ๋อ
วันเออกินเวลาเดียว
อ๋อไม่ต้องไม่ไม่
เดี๋ยวนี้มันหายหายปวดแล้วเพราะว่า
ไม่ต้องไม่ต้องเสียดายนะ
แต่บ่สิได้หรอกเพราะว่า
ไม่ต้อง ไม่ต้องเสียดาย
บ่บ่สิได้หรอกแต่ว่ามันหายเราก็เลยยายกินแต่เวลาตอนกลางคืนกินแล้วก็นอน
อ่าคือยาตัวนี้เนี่ยเวลาปวดขึ้นมาก็กินได้เลย
จ้ะ
ไม่จำเป็นต้องเช้ากลางวันเย็นไม่ต้อง
เช้าเย็นที่
ตื่นขึ้นมาก็กินปุ๊บก็กินเยอะๆหน่อยแล้วก็กินน้ำตาม
โตง จ้ะ
อาการปวดนี่ประมาณสิบห้านาทีมันจะหาย
อืมก็
นะครับมันจะมันจะหายแล้วก็จะนอนหลับดีระบายดีด้วย
จ้าระบายจ้ะ
ระบายดีมากยาตัวนี้
กินดีรู้จักว่าดี
นะครับเอาทีนี้อยากจะบอกว่ายังไงบ้างอยากจะ
บอก
อ่า
บอกว่า
บอกความรู้สึกในใจว่าเกี่ยวกับยาตัวเนี้ยบอกความรู้สึกหน่อย
บอกว่า ใส่ไปแล้วก็เห็นผลก็บอกอยากอยากให้แนะนำที่ว่าผู้ว่าเป็นโรคปวดแขนปวดขาเนี่ยให้ใช้ดู
ครับ อืม
จะหายหรือยัง ยายนี่นะกินบ่เบิดพอขวดยาก็หายเพราะว่ายาเพิ่นดีแท้ๆดีแท้ๆเดี๋ยวเพราะว่า
ครับ อ่า ดีแท้ๆเลย
กินมานี่ ยา บดเบิดหกขวดมันก็หายว่างเท่านั้นเนี่ย
ยังไม่ถึงขวดก็หายแล้ว
ครึ่งกว่า <laughs> ก็หายจ้ะ
ครึ่งขวดก็หายแล้ว
มือก็กำได้อืม
อ๋อ อันนี้ยืนยันจริงๆเนาะ
จ้ะจ้ะเพราะว่ายายว่าสิได้หรอกเพราะว่าขวดเท่าไหร่ยายก็หาย
อ๋อ ตอนแรกตอนแรกฟังโฆษณานี่เชื่อไหมว่ามันจะหายจริง
แล้วก็ฟังอยู่เป็นอาทิตย์ <laughs> ฟังโฆษณาอยู่ก็เอ๊ะมาก็คนนั้นเว้าคนนี้เว้าเอาไปกินลองดูจะหาย คล้ายๆกับว่ายามันบ่แพงเกินเนาะ
ครับ
แล้วก็เอาไปกินดู ก็ได้ได้ผลดีแท้ๆอืม
อ๋อ ผลดีแท้ๆเลย คุณยายได้แนะนำคนอื่นไหม
แนะนำได้บทไปตั้งห้าขวดหกขวดแล้วเนาะ
อ๋อมีมีแบบไหนที่แบบเจอหนักๆบ้างมีไหมที่แนะนำให้กิน
มีแม่ดองนะเดินไม่ได้เลย
อ่าแล้วเป็นยังไง
เออเดี๋ยวนี้เดินได้แล้ว
อ๋อ
โมเชียให้ไปบ้านอุ้มกงก็ได้พาไปสัมภาษณ์ก็ได้เพราะว่าแม่ดองนะเดี๋ยวนี้แกยังได้แล้ว
ครับครับอืม
ยังบ่บดหกขวดคือกัน
อ๋อ ครับครับ
ซื้อ
อืมคุณยายมีเบอร์โทรศัพท์ไหมจำเบอร์โทรศัพท์ตัวเองได้ไหมเบอร์ไหน
มีจะจำไม่ได้ยาย
อ๋อจำไม่ได้อ่ะยังไงก็ฝากเจไว้เนาะ
จะจะวันวันหลังจะเอาเบอร์โทรศัพท์ให้ลูกกดให้มา
อ๋อครับครับครับขอบคุณคุณยายมากๆเลยอ่ะคุณยายจะได้ทำงานต่อ
จ้ะ